ฟังเรื่องราวของนักเขียนชาวไอริชผู้มีชื่อเสียง คือออสการ์ ไวลด์ที่ เขียนเรื่องราวของชาวประมงกับความรักของเขา ชาวประมงจับเงือกสาวสวยได้ตนหนึ่ง เธอสวยมากจนชาวประมงอดหลงรักไม่ได้ เงือกสาวขอร้องให้ปล่อยตัวเธอ ครั้งแรกชาวประมงปฏิเสธ แต่ในที่สุดเขายอมปล่อยเธอโดยมีข้อแม้ว่าเธอจะต้องมาร้องเพลงให้เขาฟังทุกเช้า เพราะเมื่อเธอร้องเพลงปลาจำนวนมากจะมาฟังเธอร้องเพลง แล้วชาวประมงจะถือโอกาสจับปลาเหล่านั้น ยิ่งนานวันชาวประมงหนุ่มยิ่งมีความรักและหลงใหลเงือก และต้องการแต่งงานกับเธอ แต่เงือกบอกเขาว่าเธอจะแต่งงานกับเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาเอาวิญญาณแห่งความเป็นมนุษย์ออกจากร่าง เพราะเงือกไม่มีวิญญาณ ชาวประมงยอมทำตามโดยได้ขอให้บาทหลวงช่วย แต่บาทหลวงไม่ช่วย และได้บอกชาวประมงว่าจิตวิญญาณเป็นของมีค่าที่สุดของมนุษย์ ยิ่งกว่าสมบัติใดในโลก ซึ่งจะช่วยให้มนุษย์แยกดีและชั่วได้ ชาวประมงบอกบาทหลวงว่าเพื่อความรัก เขายอมทุกอย่างแม้จะต้องตกนรก ชาวประมงได้ไปขอร้องแม่มดให้ช่วย แม่มดให้มีดเขาหนึ่งเล่ม เพื่อเอาวิญญาณออก โดยวิธีการตัดเงาของเขา โดยเขาจะต้องไปที่ชายหาด หันหลังให้พระจันทร์ แล้วใช้มีดตัดเงาตรงบริเวณขา เสร็จแล้วบอกให้เงาออกจากร่างไป ชาวประมงทำตามคำแนะนำ เมื่อเขาตัดเงาและไล่เงาออกจากร่าง เงาได้ขอร้องอย่าขับไล่เขา เพราะอยู่ด้วยกันมานาน และเงาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ชาวประมงไม่ฟังคำของเงา แต่กลับบอกว่าโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาล ขอให้เงาออกไปตามที่อยากไป เงาได้ต่อรองว่าถ้าจะไล่แล้ว เงาขอหัวใจของชาวประมงไปด้วย แต่ชาวประมงไม่ยอมให้ เพราะหัวใจของเขาจะเก็บไว้ให้เงือก เงาจึงได้ขอพบชาวประมงปีละหนึ่งครั้ง เพื่อว่าบางทีชาวประมงอาจเปลี่ยนใจต้องการจิตวิญญาณคืน จากนั้นชาวประมงก็ดำน้ำไปหาเงือก ปีที่หนึ่ง เงาได้มาที่ชายหาด ร้องเรียกชาวประมง เงาได้เล่าสิ่งที่ได้ไปพบเห็นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาว่าเมื่อแยกจากกัน เงาได้มุ่งหน้าไปทางตะวันออก สิ่งที่เขาได้พบก็คือความฉลาด เงา ได้ขึ้นไปบนเนินเขา เขาได้พบกระจกแห่งความฉลาด เงาเก็บซ่อนกระจกไว้ ถ้าชาวประมงให้เขาเข้าร่าง เงาจะนำชาวประมงไปเอากระจกนั้น แล้วชาวประมงจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก ชาวประมงปฏิเสธ เพราะเขาคิดว่าความรักดีกว่าความฉลาด ปีที่สองเงาได้มาพบชาวประมง เงาเล่าว่าเมื่อจากกันปีที่แล้วเขามุ่งไปทางใต้ ที่นั่นเขาได้พบวงแหวนแห่งความมั่งคั่ง ใครได้วงแหวนนี้จะมีความมั่งคั่งกว่าพระราชาทั้งหมดในโลกรวมกัน แต่ชาวประมงไม่สนใจ เขาคิดว่าความรักดีกว่าความมั่งคั่ง ปีที่สามเงาได้มาพบชาวประมง เงาเล่าให้ชาวประมงฟังในสิ่งที่เขาได้ไปพบมาว่าเขาได้ไปถึงโรงแรมในเมืองเมืองหนึ่ง ที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเต้นรำ เขาไม่สามารถเห็นใบหน้าของเธอ เพราะเธอใช้ผ้าลูกไม้คลุมใบหน้า แต่เห็นเท้าของเธอเปลือยเปล่า เป็นเท้าที่สวยงามมาก เต้นรำบนพรมเหมือนนกพิราบน้อย ชาวประมงได้ยินเรื่องราวของสาวน้อย เขานึกขึ้นได้ว่าเงือกน้อยของเขาไม่มีเท้า เต้นรำไม่ได้ ความปรารถนาอันแรงกล้าก็เกิดขึ้น เขาอยากไปเห็นสาวน้อยเต้นรำ เขาคิดว่าแค่หนึ่งวันคงไม่เป็นไร ดังนั้นชาวประมงจึงยอมให้เงาหรือจิตวิญญาณเข้าร่าง และเริ่มออกเดินทาง ชาวประมงได้เดินทางมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง เขาเดินผ่านถนนที่มีร้านขายเพชร ชาวประมงเห็นถ้วยเงิน จิตวิญญาณสั่งให้ชาวประมงหยิบถ้วยเงินและซ่อนไว้ในใต้เสื้อ ชาวประมงทำตาม เมื่อผ่านร้านเพชรไปได้สักระยะหนึ่ง ชาวประมงโกรธและต่อว่าจิตวิญญาณที่สั่งให้เขาทำในสิ่งที่ชั่วร้าย จิตวิญญาณบอกให้ ชาวประมงสงบสงบไว้ เย็นวันที่สอง จิตวิญญาณและชาวประมงมาถึงอีกเมืองหนึ่ง เขาเห็นเด็กยืนอยู่ จิตวิญญาณบอกให้ชาวประมงตีเด็ก ชาวประมงทำตาม เขาตีเด็ก เด็กร้องไห้ ชาวประมงได้ต่อว่าจิตวิญญาณที่สั่งให้เขาทำในสิ่งที่ชั่วร้าย จิตวิญญาณบอกให้ชาวประมงสงบสงบไว้ เย็นวันที่สาม จิตวิญญาณและชาวประมงได้มาถึงอีกเมืองหนึ่ง เขาถามเงาว่าใช่เมืองที่หญิงสาวเปลือยเท้าเต้นรำไหม เงาตอบว่าจะใช่หรือไม่ใช่ให้เข้าไปในเมืองก่อน ชาวประมงรู้สึกเหนื่อยอ่อน ขณะนั้นมีพ่อค้าผ่านมา พ่อค้าสงสาร เกรงว่าชาวประมงจะไม่มีที่พัก จึงเมตตาให้ไปพักที่บ้าน ตกดึกจิตวิญญาณได้ปลุกชาวประมงให้ลุกขึ้น แล้วไปห้องพ่อค้าจัดการฆ่าพ่อค้าเสีย และนำทรัพย์สินของพ่อค้าหนีไป ชาวประมงทำตาม เขาขโมยทรัพย์สินของพ่อค้า และวิ่งหนีจากบ้านพ่อค้า พอวิ่งมาได้ไกลพอสมควร ชาวประมงต่อว่าจิตวิญญาณของเขาที่สั่งให้เขาทำสิ่งชั่วร้าย จิตวิญญาณได้กล่าวว่าเมื่อท่านไล่ข้าออกจากร่าง ข้าขอหัวใจท่านไม่ให้ ข้าจึงไม่มีหัวใจที่จะกลั่นกรองสิ่งใดดี สิ่งใดชั่วร้าย และเมื่อข้าเดินทางท่องไปในโลกกว้าง ข้าได้เรียนรู้และรับสิ่งเลวร้ายต่างๆ ชาวประมงโกรธมากที่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายและยัง ไม่ได้พบหญิงสาวที่เต้นรำชาวประมงต้องการไล่จิตวิญญาณของเขาออกจากร่างแต่จิตวิญญาณกล่าวว่าชาวประมงทำไม่ได้แล้วเพราะมีดของแม่มดตัดได้ครั้งเดียวชาวประมงบอกว่าเขาจะมัดมือของตนเองเพื่อว่าจะไม่สามารถทำตามที่จิตวิญญาณสั่ง ชาวประมงตัดสินใจเดินทางกลับไปที่ชายทะเลเพื่อหาเงือก แต่แม้เขาจะพยายามเรียกเธอเงือกน้อยก็ไม่ขึ้นมาจากทะเลเขาเรียกเธอทุกวันทุกเดือนและเกือบปีแล้วที่เงือกไม่ขึ้นมาหาเขาตลอดเวลาจิตวิญญาณก็ยั่วยุให้ชาวประมงโกรธและกระซิบบอกเรื่องเลวร้ายในที่สุด จิตวิญญาณได้ขอแทรกเข้าไปในหัวใจของชาวประมง ชาวประมงยอมให้จิตวิญญาณเข้าสู่หัวใจแต่พอจิตวิญญาณจะเข้าหัวใจเขาเข้าไม่ได้เพราะในหัวใจของชาวประมงเต็มไปด้วยความรักทันใดนั้นก็มีเสียงที่สัตว์ทะเลจะสิ้นชีวิตร้องชาวประมงรีบวิ่งไปที่ทะเลเขาได้เห็นร่างไร้ชีวิตของเงือกสาวแล้วหัวใจของชาวประมงก็แตกสลาย ท่านเห็นด้วยไหมไม่หรือคะว่าบางครั้ง เพียงความรักอย่างเดียวก็ไม่สามารถช่วยให้คู่รักฟันฝ่าอุปสรรคของชีวิตไปได้ถ้าท่านผู้ฟังชอบเรื่องนี้กรุณา กดหัวใจแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ